สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราทุกคนวันนี้นะคะเรามากระตุ้นเอา ศูนย์พลังจักระ ที่อยู่ในมือนะคะของพวกเราเนี่ยกันทุกคนเนี่ย เพื่อที่จะนะคะไปเปิดรับเอา พลังงานจากจักรวาลไปจูนเอา พลังงานจากจักรวาลนะคะให้ เข้ามาสู่ที่ตัวเราเองนะคะมันจะดีมากสำหรับคนที่ ทำงานเกี่ยวกับมือเช่นว่า เหมือนที่มีมี่ทำก็คือเป็น therapist นะคะเป็นสาย healing นะคะ แล้วก็สาย Reiki และก็มันจะดีมากด้วยนะคะเราก็ยังจะสามารถที่จะใช้มือของเราเนี่ยนะคะจูนเอา พลังงานดีๆ จาก พระเจ้าหรือว่าจากจักรวาล ให้ลงมาที่ตัวเราแล้วเราก็เอาพลังงานดีๆนั้นนะคะ ส่งต่อให้ลูกค้าของเรา นะคะ เราก็มาทำความรู้จักกันเลยนะคะ ฐานแรกตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้ก็คือจักระที่1จักระที่1เนี่ยนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับจักระของ ความปลอดภัยของการอยู่รอดในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าจักระนี้เปิดออกนะคะคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยคุณได้รับการช่วยเหลือ จาก จักรวาลจากธรรมชาติคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาและก็สิ่งที่คุณ อยากจะ ได้อยากจะมีอยากจะเป็นในชีวิตนี้นะคะมันมีพร้อมสำหรับตัวคุณเองมันมีพร้อมสำหรับครอบครัวของคุณนะคะนี่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเปิดออกแล้วให้พวกคุณเช็คแบบนี้นะคะแต่ถ้ามันยังปิดอยู่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่มีเพียงพอทุกอย่างมันต้องแข่งแย่งชิงดีแม้แต่เงิน ให้เช็คสภาพเงินทุกวันนี้ก็ได้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าเงินเนี่ยมันหายากและก็มันมีไม่เพียงพอนั่นก็เป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งว่านะคะคุณยังไม่ได้ โฟลว์ยังไม่ได้เปิด ในจักระที่1นะคะ ให้คุณนะคะ นวดตรงนี้ละกันโอเคเข้าสู่วิธีการให้คุณนวดประมาณ1นาทีนะคะจักระที่1อยู่ตรงนี้นวดประมาณ1นาทีนะคะเสร็จแล้วไปจักระที่2อยู่ตรงนิ้วโป้งของคุณนะคะจักระที่2เนี่ยจะ เกี่ยวกับนะคะความปรารถนา เกี่ยวกับ ไอเดียต่างๆความปรารถนาที่ว่านี้ก็คือเกี่ยวกับมีความรู้สึกเกี่ยวกับทางเพศนะคะว่าคุณนั้นน่ะสามารถที่จะสื่อสารความรู้สึกได้แบบอิสระไหมกับคู่ของคุณนะคะแล้วก็เวลามีไอเดียมาเนี่ยคุณกล้าที่จะ เชื่อมั่นและก็ลงมือทำตามไอเดียนั้นไหมนะคะ ถ้ามันเปิดออกแล้วเนี่ย คุณจะมีอิสระในการพูดความรู้สึก ความปรารถนา มี ความรู้สึกทางเรื่องเพศเนี่ยนะคะไม่มากหรือว่าไม่น้อยจนเกินไปแล้วก็คุณก็จะ มีความเชื่อมั่นในการที่จะทำตามไอเดียที่ตัวเองได้มาแล้วมันก็จะ ผลของการทำตามไอเดียนั้นคุณก็จะได้ประโยชน์กับชีวิตของคุณนะคะแล้วจักระต่อไปนะคะก็อย่าลืมนะคะโอเคเดี๋ยวบอกแบบนี้ก่อนดีกว่าทุกจักระที่ในมือเนี่ยนะคะให้เรานวดเขาสัก1 นาทีนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาได้ ตื่นได้เขาได้ แข็งแรงขึ้นนะคะโอเคจักระที่2เสร็จแล้วก็ไปจักระที่3อยู่ตรง นิ้วกลางตรงนี้นะคะจักระที่3นี้จะ สื่อถึงนะคะ ความมั่นใจ จะสื่อถึง will power ในการที่เราจะทำอะไรก็ตามเราจะ มีความมั่นใจและก็จะมั่นใจ จะมีพลังในการที่จะทำสิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่าเป้าหมายของคุณนั้นนะคะให้ได้ รับความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะยังเกี่ยวกับ self esteem ด้วยนะคะคุณจะสามารถที่จะรักตัวเองและก็เชื่อมั่น ใน ตัวของตัวเองรักตัวเองได้เนี่ยก็คือในแบบลักษณะของตัวเองนะคะคุณจะไม่ไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ก็ตรงนี้ก็ให้คุณนวดนะคะให้คุณนวด ตรงนี้เหมือนกันส่วนจักระที่4ก็คือจักระหัวใจนะคะก็คือเกี่ยวกับความรักรักตัวเองให้อภัยตัวเองได้รักผู้อื่นได้ให้อภัยตัวเองได้แล้วก็คุณก็จะอนุญาตให้ตัวเองนะคะได้รับความรักคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นที่รักแล้วคุณก็จะสามารถที่จะส่งความรักที่บริสุทธิ์ออกไปให้กับ ผู้คนและก็ กล้าที่จะนะคะ รับเอาความรัก เข้ามา ให้กับตัวเอง นะคะนี่ก็คือของจักระที่4คุณก็นวดตรงนี้นะคะคุณก็นวดตรงนี้ ส่วนจักระที่5ก็คือจักระตรงนี้อยู่ปลายตรงนิ้วชี้นะคะก็คือจักระนี้เกี่ยวกับการสื่อสาร นะการสื่อสาร เกี่ยวกับ ความรู้สึกของคุณกับผู้คนนะคะที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณกล้าที่จะ เป็นตัวเองกล้าที่จะพูดความจริงพูดในความรู้สึก ที่แท้จริงของคุณให้กับผู้คนเขาได้รู้ความรู้สึกของคุณ หรือไม่นะคะนี่ก็คือจักระที่5แล้วคุณก็นวดไป1นาทีพอจักระที่6นะคะจักระที่6ก็คือเกี่ยวกับอัตตาตัวตนเกี่ยวกับอีโคของตัวเอง นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ intuition ลางสังหรณ์ต่างๆนะคะ ถ้ามันเปิดออกคุณก็จะเป็นคนที่จะ กล้าที่จะเชื่อมั่นคุณจะเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวเองคุณจะกล้าลงมือทำในนะคะใน intuition ในความรู้สึกในลางสังหรณ์ญาณหยั่งรู้ที่คุณได้มานะคะแล้วทีนี้คุณก็จะเป็นคนที่จะ อีโคในตัวเองเนี่ยคุณจะลดลงนะคุณจะไม่สำคัญตัวเองว่า ยิ่งใหญ่หรือว่าดีกว่าคนอื่นนะคะคุณก็นวดไป1นาทีส่วนจักระที่7ก็คืออยู่ตรงกลาง มือของเรานะคะตรงอุ้งมือตรงนี้นะคะก็คือจักระนี้ถ้า เปิดออกคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับ ผู้คนคุณเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็นวดนะนวดจักระนี้ไปนวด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 นะคะ ก็ประมาณ1นาทีเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านขวาก็เป็นเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ก็คือจักระที่1ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะตรงนี้ก็เป็นจักระที่2จักระที่3อยู่ตรงนี้นะคะจักระที่4ก็อยู่ตรงนิ้วก้อย จักระที่5ก็นะคะอยู่ตรง นิ้วชี้ของเรา จักระที่6ก็อยู่ตรงนิ้วนางตรงนี้นะคะคุณก็นวดเขาอย่างละ1นาทีเหมือนกันแล้วขั้นตอนต่อไปที่จะเปิดเอา จักระในมือของเราเนี่ยนะคะให้เขากระตุ้นให้เขาเปิดออกก็คือจะถูมือแบบนี้ก็ได้สัก 2-3 นาทีนะคะให้รู้สึกร้อนๆเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป นะคะขอขยับให้คุณยืดมือออกตรงๆแบบนี้นะคะคือคุณกำแบบนี้ สัก20 นาทีกำแล้วก็ปล่อยกำแล้วก็ปล่อยแบบนี้นะคะหรือว่าจะทำทีละข้างก็ได้นะคะ แล้วก็พอครบ20คุณก็สลับแบบนี้สลับแบบนี้นะคะ แบบนี้เองนะคะง่ายๆนี่ก็คือ ขั้นตอนการเปิดจักระที่มือของเราเพื่อที่จะไปเอาจูนเอาพลังงานดีๆนะคะแล้ววันนี้ก็ เข้าสู่นะคะขั้นตอนของการที่เราจะไปจูนเอาพลังงานจากจักรวาลพลังงานศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ มิมี่อยากจะให้พวกเราทำทุกเช้านะคะทำอย่างนี้เลยยืนอกผายไหล่ผึ่งนะคะแล้วต่อสายตรงกับ จักรวาล กับพระแม่ธรณีนะคะคือ เป็นไปได้ให้ถอดรองเท้าหรือถ้าถอดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าอยู่อย่างเมืองหนาวถ้าเป็นในช่วงหนาวเหมือนที่ครูมิมี่อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ถอดรองเท้านะคะ นั่นเป็นการนะคะต่อสายตรง จากเท้าของเราสู่พระแม่ธรณีนะคะจากนั้นอกผายไหล่ผึ่งแล้วใช่ไหม ยิ้มที่มุมปากเพื่อปรับ อารมณ์ของเรานะคะแล้ว แบมือขึ้นแบบนี้นะคะเพื่อที่จะเปิดรับ เอาพลังศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาล จากครูผู้รู้จากพระเจ้านะคะ คุณก็ เอ่ย คำพูดที่คุณปรารถนาออกไป นะคะเพราะว่ามิมี่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่านะคะ มันมีพลังนี่แหละก็เลยอยากจะให้พวกเรานะคะ เอาวิธีการนี้ไปทำดูนะคะแค่ทำแบบนี้นะตอนนี้มิมี่ยังรู้สึกได้เลยนะคะว่าที่มือเนี่ยที่จักระที่มือเนี่ย มันยุบยิบยุบยิบยุบยิบนะคะ นี่แหละก็เป็น สัญญาณที่มาบ่งบอกให้เรารู้นะคะว่า เขาได้ทำงาน นี่ก็เป็นวิธีนะคะที่ง่าย ที่สุดแล้วแหละในการที่เราจะใช้นะคะ อุปกรณ์ที่เรามีกันทุกคนเนี่ยนะคะ เพียงแค่เรากลับมาเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองลองกลับมาทำดูนะคะแต่ อย่าเพิ่งเชื่อณขณะนี้แล้วกันแต่อยากจะให้ลองดูนะคะลองกลับมาเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง แล้วพวกเราจะเห็นถึง ความนะคะ ความ มหัศจรรย์ของตัวเองคุณจะรัก ร่างกายนี้นะคะได้มากกว่าที่คุณ เคยคิดไว้นะคะคุณจะเห็นถึง สิ่งที่คุณ ไม่เคยเห็นมาก่อนคุณจะสื่อถึงจิตวิญญาณภายในของคุณได้ด้วยนะคะ ก็ลองเอาไปทำดู แล้วก็ขอให้นะคะพวกเรา ทำแบบนี้ทุกวันทุกวันฝึกทุกวันนะคะทำทุกวันมันจะเป็นการเพิ่ม พลังให้กับตัวเราเองมันจะเป็นการเพิ่มพลังชีวิตนะคะให้กับตัวเราเองด้วย แล้ว มันจะยังทำให้เรานะคะเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในตัวเองเพิ่มมากขึ้น อย่าเพิ่งวิ่งหนี ไปหาสิ่งข้างนอกมาเพื่อที่จะมาทำให้เรา มีพลัง แต่ให้กลับมาสร้างพลังที่เรามีอยู่แล้ว ให้มัน เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน มิมี่ว่ามันน่าจะดีกว่านะคะที่จะออกไป วิ่งหา สิ่งภายนอก พอเราได้วิ่งหาแล้วมันก็จะวิ่งทุกวันทุกวันทุกครั้งแล้ว พอเราทำแบบนั้นบ่อยๆมันก็จะลืมตัวเองนะคะเป็นไปได้กลับมา หาที่ตัวเองนะคะแล้วก็